ถามปู่ชีวกจ้ะ
ว่าไงก็ครับปู่
ปู่ฤาษีตลอดว่าไปถามปู่ชีวกนะ
สีวก
ปู่ฤาษีชีวก
ปู่ฤาษีสีวกปู่ฤาษีสีวก
แม่นเพิ่นให้อาตมาไปถาม
ค่ะ
เดี๋ยวนะอาตมาเขาไปถามปู่ชีวกให้ ไม่ต้องห่วงน้อยอยู่นี่ไม่ต้องขึ้นงานจอดเทียนกูนั่งอยู่นี่หน่อย ข้าพเจ้าขออาราธนาปู่ชีวกนะจ๊ะ ปู่ บักหลาขอถามปู่อีหยังพี่น้อง อ๋อ จ้ะเดี๋ยวบักหลาจะไปถามยาเฒ่าอยู่ถ้ำพระด้วยจ้ะเพิ่นว่าของผียาเฒ่าจ้ะ
อืม
ของผียาเฒ่าอยู่ถ้ำพระ
ไม่ขับอืม
ยา นี่แหม ปู่ชีวกมาให้บักหลามาถามยา แม่นหยังยานี่บักหลาเบิ่งบ่ออก ใส่ไปทางไหนเลิศบ่ประเสริฐบ่เอามาเป็นทางของนอก อ๋อ จั่งซี้จั่งซั้นบ่ยา เพิ่นว่าเป็นยารักษาโรคคนที่ต่อไปคนสิเป็นโรค
อืม
บ่สำบายบ่อยู่ดีมีแรงมาจ้ะจุ่มน้ำให้มันกินก็เซามาจ้ะโอ้
ค่ะ อืม
นี่แหม
ค่ะ
จุ่มน้ำให้กินก็เซา
อืม
มีแต่จุ่มน้ำบ่ยา ทางอื่นเด้อธิษฐานได้บ่ยานี่ อ๋อ เพิ่นว่าได้ให้ระลึกถึงยาถ้ำพระ ผู้ใดเอาไปผู้ใดได้เอาไปคล้องเด้อจ้ะให้
อืม อืม
นึกถึงอันผียาเฒ่าผู้ถ้ำพระเด้อจ้ะ
ค่ะผี
จะเลื่อนจากผียาเฒ่า
ผีย่าเฒ่าผู้ทำพระเนาะ
ผียาเฒ่าจ้านี่จะให้ถึงให้ เอากำใส่มือสิอธิษฐาน ว่าผียาเฒ่าเอ้ย ผู้ข้าแต่ก็ยังปรารถนาแต่มาปรารถนาเองไหมจ้ะ
ค่ะอ๋อ
เงินได้เงินมักยังได้มักอะไรเรียกเอาสิบ่มีนะจ้ะ
ค่ะ ค่ะอธิษฐานเอาโลดเนาะปู่เนาะ
จ้า ว่างได้ก่อนยา ดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่งเด้อจ้ะกำใส่พร้อมกันจังซี่
โอ้ดอกไม้เทียนดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่ง
เทียนไม่ไปนั่ง กำจังซี่อธิษฐาน
ค่ะ ค่ะ
อัน ย่านั่น อันนี้ อธิษฐานทั้ง อันนั้นเขาได้อยู่บ่ ตัวบุญสามตัวตัวบารมีสามอย่างเขาเรียกว่าสลากพัดนี่ไง เพิ่นว่าได้แต่ขอแต่ว่าให้ระลึกถึงชื่อเพิ่นผีญาเฒ่าผู้ทำพระ
โอ้ ผีย่าเฒ่าปู่ถ้ำพระเนาะปู่เนาะ
จ้ะผู้ทำพระอำเภอภักดีชุมพลจ้ะ
ค่ะ
ลองเบิ่งเด้อ มาเลยหาว่าบ่แม่นนี่จักแพงในเด้อโยมจักแพงเด้อ
อืม
จักแพงเด้ออาตมาสิเว้าสู่ฟังเด้อ
ค่ะ
จะเอากินก็เอาเด้อ อาตมาให้ เวลา เอาให้2 เดือน
อืม
ตั้งแต่บูชาไปนับ จะถึงเลขเลยนะจ้ะ
ค่ะ
3 ตัว
ค่ะ
ต่อไปอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้จ้ะ
อืมค่ะ
ขอแต่ว่าไม่ถูก ดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่งกำใช้มืออธิษฐานเด้อจ้ะ
ค่ะ
มือเลขสิออกหรือเลขสิออกประมาณล่วงหน้าอีก 2-3 มื้อจ้ะ
ค่ะให้ตั้งจิตอธิษฐานเอาเลยเนาะปู่เนาะ
จ้าจ้าได้เลยจ้า
อืม
ว่าจังไดแน่
แต่ว่าฮ้อยถือว่าเป็นบุญหลายเนาะปู่เนาะเป็นเคล็ดลับดีๆที่ย่า
จ้า
เพิ่นมาบอกเนาะปู่เนาะ
จ้าจ้าเพราะว่าอาตมารู้จักเพิ่นจ้ะ
อืม
อาตมารู้จักเพิ่น
อืม
อันนี้นำกันเด้อนี่เด้อ
ค่ะปู่
จะหาอื่น จะมาหาอื่น มันตกเรียนออก
เขาเจ้าก้มเก็บเอาอยู่เนี่ย
บ่
ไม่ได้เก็บหรอก
อืมเก็บอึ่งจับเอาอึ่ง
จับหาง
เรียนหน่อย
อืมค่ะ
เขาห้องนิ่นนิ่นนอนิ่นเนี่ย
อืมค่ะ
นี่นิ่นนี่จ้ะนอนิ่นของเมืองบางบดเขาเจ้า
ค่ะนอนินเนาะปู่เนาะ
จ้ะของเมืองบางบด
ค่ะ
โอ้ของเมืองบาดาลเพิ่น
ค่ะ โอ้เนี่ยติออกแม่แพร่ลูกสิได้เงินก็จากหน่อยสิเป็นหลายติปู่
ของเมืองบาดาลมันจ้ะ
ค่ะอ๋อ อืม
ของเมืองบาดาลเพิ่น
ค่ะอืม
มันเป็นของจริงนะจ๊ะ
อืม
ผู้สม เบิ่งให้บักลานะจ๊ะ โอ้คือให้แต่พอบักลาถามไม่ซื้อก็เลย โอ้บักลาถามผู้สมซื้อมันของเมืองบาดาลบ่นี่ โอ้มันคือให้ <coughs> ให้แต่ว่า
อืม
ผู้สมให้ได้จ้ะ
อืม
โอ้เขาเพิ่นนำเลยจ้ะ
อืม
เพิ่นนำอยู่เด้พร
แม่นบ่ปู่
แม่น
อืม
บักลาสิขอให้ญาติโยมไปให้ญาติโยมไปบูชานี่ทรัพย์ เบิด <coughs> อย่าให้มีอันเป็นไปเด้ผู้สม ผู้ใดได้ไปก็ให้ปู่ซอย มีแก้วแหวนเงินทอง เป็นหาบ เป็น เกียนเป็นล้อเป็นรถคนเด้ ถ้าปู่สมอยู่บ่ได้ ถ้าปู่สมอยู่บ่ได้เด้อจ้ะ
อืม
ผู้สิไปเอาจ้ะ
ค่ะโอ้
ผู้สมบ่อยู่จ้ะ
โอ้เพิ่นก็เลยได้มาอั่นบ่ปู่
จ้ะเพิ่นหายเธอได้จ้ะนี่
อืม
เพิ่นหายเธออยู่นี่
อืม
อาตมาขอให้ได้จ้ะเสียบ่เสียกระสร้าง
ค่ะ ค่ะ
เป็นของเมืองบาดาลมันได้จ้ะ
อืม
เป็นนอเป็นนอ
อืม
อันนี้อาตมาปลุกเสกให้จ้ะ
อืม
<coughs> พิเศษนะจ้ะ
ค่ะ สาธุปู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พญาครุฑเจ้าเอ๋ยพญาครุฑเจ้าเอ๋ยได้ยินแล้วหรือยัง ถ้าได้ยินแล้วข้าพเจ้าขอการเงินการทองขอหมื่นล้านขอมากมากหน่อยแจกเลี้ยงขอหอยด้วยนะโมพุทธายะนะสาลิกิสิทธัตถะเทิน <coughs> พอ บอกให้บักหลาไง เอามงคลดิมงคลสูงสุดมงคลเอามงคลอย่างเดียวเลย มงคลเงินมงคลเขามงคลของ เขานามสัมปาไหลมาดิพอ ไหลมานี่คือหนักนี่ดิพอหนักไหลมาเลยหนักอำนาจหนัก ทุกอย่าง108หนักเนี่ยพอ ลาขอหนักสิทธิความเด้อพอ หนักอภิมหาสิทธิความเด้อพอ สาธุ อึ้งหลายด้วยนี่มันสมหงแต่ว่าอึ้ง
ฝนตกเนาะปู่ มาด้วยความชุ่มเย็นนะคะพี่น้องเด้อ
คนอึ้งคิดว่าเขาจะมาเอาลายไปนั่นแหละไปอยู่ดีก็ได้2-3 โลดิ
อืม
ก็เจ้าหัวจักกันได้ว่ารถ เจ้าแรงกันมาสื่อมวลชนจบย่านเลยว่าคนเริ่มมาเนาะผมว่าเด้ ข้างหลังก็ติดอยู่บ่
ฮะ
ข้างหลังติดบ่
ค่ะพี่น้องปองไปค่ะสำหรับปู่บุญมีนะคะพี่น้องค่ะ878ล่าง11เนาะค่ะอยากรวยฝากโตดค่ะพี่น้องค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมักจัดคัดผ่านเด้อพี่น้องเด้อ